ครับ เออผมขอพูดถึงเรื่องเออ ณขณะที่ผมนั้นเออ กำลังจะไปไหนนะ มันจะมีเสียงพูดเข้ามานะ มันจะมีเสียงพูดเข้ามานะ แล้วให้ผมหันไปดูนะ ให้ผมหันไปดูบ้านคนว่ากำลังมีคนออกมานะ ว่ากำลังมีคนออกมานะ คนนี้จะใส่เสื้อสีเหลือง กางเกงสีนี้นะฮะ เมื่อหันไปเนี่ยเด็กเขาจะมองหันดูเรานะคนที่อยู่ในบ้านก็เดินออกมา แล้วก็หันเข้ามาดูที่ผมจริงนะ คือเสียงมันพูดตรงนะฮะ เสียงมันพูดตรงทุกอย่างนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันเป็นตัวควบคุมบางอย่างนะ <coughs> มันเป็นตัวควบคุมบางอย่าง แต่พูดตรงมากนะ คล้ายการสอบเข้าข้าราชการตำรวจนะฮะ คล้ายการสอบเข้าข้าราชการตำรวจ ก็จะมีการใช้ระบบนี้ครับ การสอบบรรจุข้าราชการตำรวจที่คอยบอกข้อสอบกัน มันจะเป็นเสียงดังในสมอง แล้วก็เหมือนอ่านความคิดนะเหมือนอ่านความคิดที่อยู่ในตัว เหมือนเรากำลังอ่านข้อสอบ เมื่อเรากำลังอ่านข้อสอบเนี่ย เขาก็จะมีระบบน่าจะมีคนที่เก่ง มีความสามารถหลากหลายคนนะก็คอยบอกข้อสอบในการสอบเข้าบรรจุข้าราชการตำรวจ ซึ่งมันง่ายมากนะฮะส่วนจะเสียค่าใช้จ่ายหรือยังไงผมก็ไม่แน่ใจ เมื่อได้เป็นข้าราชการตำรวจเนี่ยเขาก็ให้อยู่ในจุดนั้นจุดนี้นะในจุดที่ว่าเออเป็นตำรวจน้ำดีนะ แต่ว่ามีลูกน้องมีทางตำรวจนั้นค้ายา เลี้ยงคนไว้ค้ายาเพื่อหาผลงานให้กับตำรวจน้ำดี เมื่อตำรวจน้ำดีอยู่ในจุดน้ำดี เขาก็ทำแต่หน้าที่นี้แต่แต่สิ่งที่ดี แต่ตรงข้ามกันนะอาจจะเป็นการเลี้ยง โจรเลี้ยงขโมยเอาไว้ เลี้ยงคนค้ายาเอาไว้นะฮะเพื่อแสวงหาผลงานให้กับตำรวจน้ำดีนะเหมือนการสอบบรรจุข้าราชการตำรวจเนี่ย มันจะเป็นเสียงบอกนะมันเหมือนกับอ่านความคิดของเรานะฮะแล้วก็มีคนนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์หน้าเครื่องหลายคน หลังจากนั้นก็คอยบอกข้อสอบนะหรือเอ่อคอยบอกข้อสอบนะในการสอบบรรจุข้าราชการตำรวจก็สอบผ่านนะเมื่อได้การสอบบรรจุข้าราชการตำรวจแล้วเนี่ยเขาก็ให้อยู่ในจุดนั้นจุดนี้จุดที่เอ่อให้รู้นะฮะคือเขาอาจจะมีทั้งคนค้ายา มีการเดินยา มีเบาะแสสายข่าว มีตำรวจสอบสวนกลาง มีชุดจับกุม มีชุดสอบสวน มีพนักงานสอบสวน มีระดับผู้กำกับ และการสั่งย้ายระดับผู้การนะการสั่งย้ายระดับผู้การที่รับสวยเงินยาเสพติด ผู้การในบางท่านไม่ระบุชื่อไหนนะฮะ รับสวยเงินยาเสพติดนะฮะ รับสวยเงินยาเสพติด รับสวยเงินบ่อนการพนันต่างๆ การซื้อตำแหน่งผู้กำกับนะที่จ่ายสวยให้กับระดับผู้การนะ มันเป็นนกลไกนะ เมื่อหมดผลประโยชน์เนี่ยเขาก็จะกำจัดทิ้งนะ ถ้าเขาไม่ฆ่าทิ้งก็อุ้มทิ้ง ไม่งั้นก็ มีการพูดออกมาว่าผู้การเนี่ยรับสวยนะ รับสวยเงินที่ได้ก็มีแต่กลุ่มขบวนการค้ายาทั้งนั้น